พูดคุยตั้งแต่ภาคเช้าแล้วก็ใน ช่วงนี้ ท่านอดิศักดิ์ระหว่างก็ไปเตรียมข้อมูล ในการเข้าสู่พิธีการในการประกอบพิธีในวันนี้ก็ได้ พร้อมเพียงกันที่ศาลามณฑลพิธีแห่งนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวหน้าส่วนงานราชการ พ่อค้าประชาชนนะครับ อีกส่วนหนึ่งต้องขอบพระคุณ เจ้าหน้าที่จากวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษนะครับนำโดยท่าน อัครนันท์นนทานะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดกันนะครับ4จุดด้วยกันจุดแรกที่ วัด กันทองใต้นะครับยางชุมน้อยนะครับอำเภอยางชุมน้อย นะเชื่อว่าทางสำนักงาน วัฒนธรรมเจ้าหน้าที่และทั้งท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาก็จะไปปฏิบัติหน้าที่ทั้ง4แห่งด้วยกันซึ่งกระผมก็จะได้เดินทางไปด้วยเพราะว่าเป็นตัวแทน ท่าน เจ้าคุณพระวชิระสิทธิธาดาผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษได้มอบหมายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ได้ไปมุทิตาสักการะในส่วนของการ แต่งตั้ง เจ้าคณะพระสังฆาธิการได้เป็นเจ้าคณะพระผู้ปกครองในเขตจังหวัดศรีสะเกษนะก็ จนถึงเวลาโน่นแหละ 18 นาฬิกานะครับซึ่ง ที่ อำเภอ ยางชุมน้อยนะครับอำเภอยางชุมน้อยนี่ก็จะ ถือว่า จะ เริ่มต้นที่เวลา 17 นาฬิกานะครับต้องแจ้งท่านทั้งหลายได้รับทราบว่าแต่ว่าวันนี้ พระเดชพระคุณ เจ้าคณะภาค 10ท่านจะ ให้ความเมตตานะครับเป็นอย่างสูงยิ่งกับคณะสงฆ์อำเภอขุนหาญ คณะสงฆ์ ตำบลกันทองนะครับได้ฉันภัตตาหารเพลที่นี่นะครับฉันภัตตาหารเพลที่นี่เมื่อฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้วพระเดชพระคุณก็จะเดินทางไป ที่ อำเภอวังหินวัดบวชใหญ่นะครับไปมอบแต่งตั้งเจ้าคณะพระสังฆาธิการจุดที่2ฉะนั้นแล้ววันนี้ก็เป็นสิริเป็นมงคล ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมือง ในส่วนของคณะสงฆ์ถือว่าในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค 10ถือว่าสูงสุดนะครับก็คือเจ้าคณะภาค 10ของเราก็ให้ความเมตตา นอกจากนั้นนะครับ วันนี้ในกองงานเลขานุการเจ้าคณะภาค 10ไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าคุณคณะภาค 10ขออภัยนะครับก็เดินทางมาถึงเพื่อจะได้การถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณนะครับ ในส่วนนี้นะครับ หลวงพ่อก็เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วในส่วนของคุณอดิศักดิ์ระหว่างเตรียมในส่วนเอกสารไว้สมบูรณ์แบบแล้วก็จะมอบหมายให้ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นลำดับต่อไปข้าราชขอเรียนเชิญคุณอดิศักดิ์ระหว่างขอเรียนเชิญครับ
รัตนาพระเดชพระคุณพระอุดมปัญญาภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดยโสธร กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระศรีรัตโนบล รองเจ้าภูสิงห์ กราบอาราธนาพระมหามังกรกันตะปุญโญ เรียนธรรม7ประโยคเจ้าคณะอำเภอขุขันธ์ กราบอาราธนาพระครูวากราบอาราธนาพระครูจารุวรรณโสพลเจ้าคณะอำเภออุทุมพรพิสัย กราบอาราธนาพระมหาธรรมชาติวิสุทธสัตโธ เปลี่ยนธรรม9ประโยครองเจ้า ส่วนญาติโยมตอนนี้นะเวลาตามกำหนดการ ก็ได้ เดินทางมาถึงแล้ว นะแป๊บเดียวนะพิธีการเราก็จะได้เกิดขึ้น นี้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ ที่จะได้ปฏิบัติหน้าที่ได้ให้ความกรุณาประจำจุดต้น การปฏิคมน้ำดื่มวันนี้ต้องขอบคุณลูกนักเรียน ช่วงพิธีการที่จะได้เกิดขึ้น หัวหน้าส่วนราชการ จะได้ร่วมตั้งแถวถวายการต้อนรับ พระเดชพระคุณองค์ประธานในพิธี ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะครับญาติโยมสาธุชนเรา พิธีการก็จะได้เริ่มต้นขึ้นความพร้อมในหลายพิธี ชาวชุมชน ได้มีการขับเคลื่อนประสานงาน ซึ่งถือว่าไปทุกงานนี่ถ้าขุนหาญแล้วนี่สบายใจนะครับเกือบทุกอำเภอด้วยนะที่มีงานคณะสงฆ์มีงานราชการเกิดขึ้น ความพร้อมเพรียงความสามัคคี ของทุกชุมชน ก็ได้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อพระเดชพระคุณเดินทางมาถึงนโยมที่อยู่ด้านนอกก็ลุกขึ้นพนมมือเช่นเดียวกัน จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชา ต่อจากนั้นพระเดชพระคุณองค์ประธานในพิธีจะได้เมตตานำบูชาพระรัตนตรัย เมื่อพระเดชพระคุณองค์ประธานในพิธีได้นำบูชาพระรัตนตรัยเสร็จสิ้นลงแล้วจะได้ ประจำยังเก้าอี้รับรอง ต่อจากนั้นคณะสงฆ์และญาติโยมสาธุชนก็นั่งลงโดยอาการสำรวม ศาสนพิธีกรซึ่งโดย เจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษ จะได้นำ พุทธศาสนิกต่อพระเดชพระคุณองค์ประธานในพิธี และในลำดับต่อไป เมื่อพระเดชพระคุณเลขานุการเจ้าคณะภาค 10ได้กล่าวถวายรายงานจบลงแล้ว ท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส จะได้ประกาศตราตั้งเจ้าคณะรองเจ้าคณะอำเภอขุนหาญ ต่อจากนั้นพระเดชพระคุณองค์ประธานในพิธี จะได้เมตตาประกอบพิธีตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอขุนหาญได้เมตตาเข้ารับตราตั้งแล้ว ในลำดับถัดไปท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษ จะได้ประกาศตราตั้งอ่านประกาศตราตั้งเจ้าคณะตำบลและตราตั้งเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอ และก็เมื่อการประกาศตราตั้งจบลงพิธีกรจะได้กราบพระรัตนาพระสังฆาธิการ ดังมีรายนามตามบัญชีที่ได้รับแต่งตั้งจะได้เข้ารับตราตั้ง กับพระเดชพระคุณองค์ประธานในพิธีนะครับในช่วงนั้น พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จะได้เมตตาในการเจริญชัยมงคลคาถา รอบสองนะครับซึ่งจะได้เมตตาทั้ง การมอบตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอและตราตั้งเจ้าคณะตำบล เมื่อการประกอบพิธีมอบตราตั้งแด่พระสังฆาธิการ ได้เสร็จสิ้นลงทุกตำแหน่ง พระเดชพระคุณองค์ประธานในพิธีจะได้เมตตากล่าวสัมโมทนียคาถา
สังฆาธิการผู้ได้รับการแต่งตั้ง พร้อมทั้งได้โปรดเมตตากล่าวสัมโมทนียกถาเพื่อความเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล
ตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอ 9/2568 วันที่ 22 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2568 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 20 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 และโดยอนุมัติของเจ้าคณะใหญ่ จึงแต่งตั้งให้ พระครูโกศลศาสนวงศ์เสือน ฉายามันตีวังโส อายุ 61 พรรษา 40 วิทยาฐานะ นักธรรมเอก พุทธศาสตร์มหาบัณฑิต วัดกันทองใต้ ตำบลกันทอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันมีตำแหน่งในทางปกครองคณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะตำบลกันทอง ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอขุนหาญ มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตอำนาจของตน ตามที่เจ้าคณะอำเภอมอบหมาย ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ พระพรหมวชิโรดมเจ้าคณะภาค 10 สาธุ
ยันโตโพธิยามนสักยานังนันทิวัฒนเอวังตวังวิชโยนติจยังสุจยมังคะเลอปราชิตปันลังเกณ เสปตวิโภคะเลอภิเสก สัพพพุทธานังอาคาปัตโตปมวนตติสุนัขตังสุมขลังสุปปาตังโส ตินสุขโนสมโหโตจะสุเยนพระมจาริสุปตากินังกาย มังวาจากัมมังปตากินปตากินังมโนกัมมังปณินเตปตากินาปตากินนิกตวานรตาเถนปะทักขิเน
ครับและในลำดับต่อไปนี้ขอเรียนเชิญ นายอัครนันท์นนทาผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษ ได้อ่านประกาศตราตั้งเจ้าคณะตำบล ตราตั้งเจ้า
ตราตั้งเจ้าอาวาส อาศัยอำนาจตามความในข้อ 27 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 จึงแต่งตั้งให้ พระภูมิพัฒน์ ฉายา สันตกายโย อายุ 59 พรรษา 7 วิทยาฐานะนักธรรมเอก บริหารธุรกิจบัณฑิต วัดหนองแล้งราชบำรุง ตำบลสิ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาสวัดหนองแล้งราชบำรุง 2. พระธานิน ฉายา นิปุโน
ทิวัฏันเอวังตวังวิจโย
พระอธิการภูมิพัฒน์สันตกายโยเจ้าอาวาสวัดหนองแล้งราชบำรุง
อิจ ยังสุชยมังคะเล อปราชิต ปันลังเกสีเสปตวิโภคะ อภิเสเก
พระอธิการภูมิพัฒน์สันตกายโย
สัพพพุทธาน
เจ้าอาวาสวัดหนองแล้งราชบำรุง
อาคาปัตโตป
พระอธิการธานิน
โม ตติสุนัข
นิปุโน
ขัตตังสุมังคลัง
เจ้าอาวาสวัดห้วยชัยมงคล
สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมหน จะสุเยทังพระมาจา
พระอธิการสุริยา ญาณสุทโธ
ริสุปทักขินังกาย
เจ้าอาวาสวัดโพกระสัง
กรรม วาจากรรมังป
พระใบดีกาอนุวัตร
ทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมัง
ภูริปัญโย เจ้าอาวาสวัดกระมัง
ปณิทิเตปทักขินัง
และพระนิพนธ์ศีลโชโต
ป ทักขิ